สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
คือว่าเหลื่อมค่ะ
มันตะเวนมันอันนี้ตกตามื้อนี้เฮาสิไปไสบ่บอกท่านผู้ชมแหน่
มื้อนี้เราสิไปหาหาควายเนาะควายมันดูดเข้ามันเนาะ
แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เราสิไปเอา ขึ้นหั้นนะ
แม่นอ่าปีใหม่กับบ่บีสิไปหาน้ำควายเพราะว่าเสือกควายที่ผูกดังควายเนาะพ่อแม่พี่น้องมันหลุดออกมันอุดออกจากหูมันเนาะ
แต่มันสิ
มันเฮ็ดให้เสือกมันย้อนหั้นนะเนาะบ่ย้านมันของ
อย่ามันของ ของใหม่เนาะ
แม่นเพราะว่ามีอ่ะนะคนในบ้านเพิ่นมาบอกเนาะบ่เนาะเพิ่นเห็น
เพิ่นเห็นแถวใดน่ะ
เพิ่นเห็นแถวอันนั้น แถวโรงเรียน
แถวเงียนแถวนี้บ่
เออแต่ว่าเฮาเฮาสิไปหามื้อนี้เฮาสิไปเลาะแถวหน้าน้องแฮงแล้วก็ไปน้องอ่ะน้องปลาสะกลางแล้วก็พี่ประสาทแล้วก็บางกอกเลาะไปเลย
แถววิภาษาไปก่อนเนาะ มัน มันสิเห็นได้บ่เนาะ
อืมเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ามันสิไปเห็นมันสิเห็นหรือบ่เนาะถ้าบ่นำก็บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
หน้าดง
ถ้าป้าไปก็ย้านมันของเนาะบ่เนาะ
ของในป่าเฮ็ดหยังเนาะ
อืมย้านมันของในป่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมันสิยากนะ แต่ว่ามื้อนี้ปีใหม่ก็ว่าบีไปนำจักสิเห็นจักบ่เนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง นำกันพ่อแม่พี่น้องว่ามันสิเห็นอยู่บ่ คันเห็นก็ย้านมันจับบ่ได้เนาะบ่เนาะ มันจับยากควายแบบว่าเวลาเฮาปล่อยไปแล้วมันจับยากเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว่าเอามันจับเนี่ยเอาดิ
อืม ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันยานี่กำลังไปอันนั้นนะคะบ่ มื้อเช้านี้กำลังไป อันนี้สาน้ำเพื่อกำลังว่าสิไปปลูกผักพอดีก็จอยเด้อเอิ้นบอกว่ามา
สวยวะ
เออกำลังถ่ายคลิปเอากล่องจุ่มน้ำอยู่ <laughs> ทดสอบกล่อง <laughs> อากาศมื้อนี้ก็เป็นอากาศเย็นเนาะบอมเนาะ อากาศแต่เช้าๆอากาศเย็นเป็นเย็น ตอนเช้า
อืมอากาศเย็นเนาะ
อืม หมายว่า แต่ว่าสามมื้อที่แล้วสองสามมื้อที่แล้วร้อนร้อนแล้วก็มาเย็นเย็นแล้วก็มาร้อนอยู่จังซี้
อืม
มันแบบว่า อากาศบ่คือเก่านะ บางมื้อก็ร้อนบางมื้อก็เย็นเนาะ เดี๋ยวเราไปกันเด้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้มันสิหาควายเห็นอยู่บ่เนาะพี่น้อง นี่ก็คือน้องปลาสกางเนาะสถานที่ที่ เฮามาอ่าหาควายเนาะพี่น้องแต่ว่ามันบ่เห็นซ้ำ
ตอนนี้มีปลาเนาะ
เออสงสิมีปลาอยู่ดอกนี่
แม่มันเขาแก่ เอาเอามาแซงมาเต็มหมดเลย
ปกติน้ำหลายแล้วนี่ ถ้าหน้าฝนนี่น้ำเต็มจักหน่อยเขาเปิดน้ำหน้าแซงมาเนาะบอมเนาะ เออเขาสูบน้ำคลองขึ้นมาสูบน้ำมาเฮ็ดหน้าปังนี่ก็เต็มโลดได้นี่น้ำในหนองตัวนี้ มันบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวเราสิไปหาอยู่ไสต่อบ่
เอาไปอย่างบนคุณเด้อ
ย่างเลาะไปเบื้องบางกอกเลยเนาะ ไป
ไปกุ้งเสือ มีแนวก้อมีแนวกะ
เดี๋ยวเราสิย่างเลาะเลาะขึ้นไปเลยเนี่ยเนาะผ่านพี่ภาษาไปก่อนเนาะ ข้างหน้านี่ก็เป็นพี่ภาษาเนาะพ่อพี่น้อง
ว่าเขามาหาสบายดอก
หาสำบายอิหยังบ๊อบเพื่อสิหาเห็น
แต่มันอยู่แถวนี้มันต้องเห็นดอก
เออต้องย่างบูเบิ่งหั่นเด้อ
นี่บ่
อืม
โอ้ยบัดนี้ปีอยากถ่ายรูปเลย
อยากถ่ายรูปบ่นี่ปิ้นหน้ามาเบิ่งให้สิถ่ายให้
บ่บ่บ่
เอาใน GoPro มันก็ถ่ายได้เด้อบ๊อบ
ได้อยู่แล้ว มันเราบ่เห็นดอกเลยมันคือตัวภาษา
GoPro ก็ถ่ายรูปได้เด้อเด้อ
จากเนี้ย
ได้ยินเสียงมันก็ลงควายเนาะพ่อพี่น้อง
มันสิเอาห้าเอาจังซี่
มันก็ลิง
นี่
เออเออวับย่างไปหันเบิ่งค่ะ แม่นควายเฮาอยู่ว่าเด้เนาะ
ว่าไอ้น้องเนี่ยที่ดี
ควายเฮาไอ้กระดิ่งเนาะ หมากกระดิ่งคือหยังหมากกระดิ่งก็คือ แนวหอยใส่คอควายเนาะพ่อพี่น้องเวลาควายมันย่างหรือว่าควาย มันตีงโตมันก็สิดัง
ว่าไอ้เพเดบ่มีแบบข้าวนี่
เขาเออควายคนอื่นมันหมูบอยู่ในป่า ไปกระสร้างมันม่วนควายเฮาปะ
มาทานอยู่ไหนมันกันดอกค่ะ
เออ
เอาไปได้บ่
เข้าไปได้ก็ได้
เนี่ยสิ เอาลงมาเงาะสิ
บ่แม่นควายเฮาเนาะบ๊อบเนาะ
ช้างอยู่มันช้าง เพื่อที่จะมาสวนค่ะ
ควายไปคือขุนแท้เนาะบ๊อบ
ว่าไอ้คือใครบ่
อะไรให้เขาไก่เซยเนาะบ๊อบ คือควายอันน่ะอันนี้บ๊อบคือควายอันน่ะ คือควายอีฟ้าอีฝนเด้บ๊อบ
ใช่
นี่เด้คืออันนี้
บ่แม่
มันคุ้นๆจังซี่เห็นแหละ แต่ว่ามันให้เขาไก่หั้นนะ ยามแล้งบ้านปีใหม่ก็สิปล่อยเนาะ ยามหน้าแล้งหน้าฝนก็สิจับ เอา จับคืนจับไปเลี้ยง ยามหน้าแล้งก็ปล่อยให้มันหากินตามธรรมชาติ
น้องเขาไปไป
เข้าไปบ่
เอาด้วย
บ่แม่นหมูมันนะบ่
เนาะ
อืม แต่ตอนนี้เราก็อยู่ไสบ่
ปากเด็บแม่บ่เห็นหรอกกูไอ้
อยู่เอ่อผีปราสาทหม้องนี้หั้นเนาะบ๊อบเนาะ
มันเป็นวิทยาศาสตร์
มันเป็นผีปราสาทแต่ว่าพวกเราก็บ่ได้ย้านอิหยังดอกบ่เอามาผีเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งว่าความมันหลายส่ำใด
ร้ายเนาะ
ได้อันนี้เนาะพ่อพี่น้อง โอ้มักได้ลายมันนะเก็บเอาว่าเก็บกิน
ให้มือหน่อยค่อยยิบค่อยยอมให้มือใหญ่หดเอาหดเอา
มักได้แมวนี่บ่
อืม
จากมือหน่อยหรือมือใหญ่
มือน้อย
<laughs> บ่กล้ามือใหญ่แบบที่แบบ
อืม
นี่เด้อหมากเล็บแมวเนาะพ่อพี่น้องถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่แบบบ่เคยเห็นนี่เนาะหมากเล็บแมว มัก
แต่ภาคอีสานเขาสิจักเนาะ
แม่นภาคอีสานอาจสิฮู้แบบแถวในเมืองเนี่ยอาจสิบ่ฮู้จักก็ได้ หมากเล็บแมวมันเป็นหมากน้อยๆดำๆแล้วก็มีต้นเล็บแมวมันสิเป็นแบบว่ามีน้ำเนาะ
อืม
มีน้ำแล้วก็ เราต้องคอยเก็บกินทีละน้อยแล้วก็อิหยังแบบ แล้วก็รสชาติมันเป็นจั่งใดบอกท่านผู้ชมนะ
แบบ มันบานบาง ตัวใหญ่มันก็สุกเนาะมันก็บาน
เออมันสิแบบว่า ก็หวานหั้นแหละเนาะมันแบบเป็นรสชาติคล้ายๆอิหยังวะบอกบ่ถูกเนาะ
อืม
แต่ว่ารวมๆแล้วก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็แซ่บเติบ เก็บมาได้หลายมาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นั่นเด้ หน้าตาของหมากเล็บแมวก็สิประมาณนี้เด้อ
กินกินมัดมือก็บ่เบิด
มันมันมีหลายเด้นี่ อยู่บ่อนนี้ได้อันนี้เนาะบอบเนาะเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย
อืม
อยู่ข้างนี้แห้งหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องปาดโธ่ บอบมามาบูมาโลด
ว่ากูสิบ่ได้ไปหาควายหรอก
บ่ได้ไปหาควายหรอกเนาะพ่อแม่พี่น้องมาหาบักเล็บแมว
กูอยากกูสิอยู่ป่าแม่ๆนี่ออกบ่ได้
<laughs> มาพ่อแม่พี่น้องบักได้หลายหนึ่งหมากดิบหมากสุกก็มี เต็มอยู่เนาะบอบเนาะ
เอาเล็กน้อยได้เนาะมาถึงสิ กูอยากเก็บแต่ตรงหอบหอบเดืออยู่หรอกหอบแต่เดือมึงอ่ะ
บอบบ๊อบ เอาเอามาอ่างทานผู้ส้มนี่เอามาเฮ็ดหุ่มนับปกบ๊อบงาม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  อ่า หนึ่งสองสามเออ <laughs> แขวบ๊อบแขว
เออ
บางทีแม่มันสิเป็นอันนี้เนาะกินเข้าไปมันสิเป็นปากดำปากหยัง อุ้ยลายอันนี้เพื่อนพี่น้องยันแต่กล่องมันเห็นว่าสัตว์กูอยากให้ท่านผู้ชมเห็นชัด
ดีเอียงเนาะเข้ามาหมักใหม่อันนี้มึงบอก
ๆมีประโยชน์บ่ดีบ่ อืม
มันดีเอียงเกาะ
จักแล
มึงบอกว่าหมักใหม่สนิทดำมันดีเอียง
โอ้หมากใหม่สีอันนั้นมันสีตาลมาเด้งหั่นบ่
นี่มันก็สีแบบ
เคยอ่านในข่าวสีอิหยังว่าสีม่วงบ่หรือสีหยัง
นี่แหละมันก็ขายสีนี่แหละ
อันนี้มันเป็นสีดำบ่
เอาก้อยธรรมดาใช่
พี่ข้างนี้เฮียงหมักได้หลายหนึ่งบ่
สี
เออเอามาฝากน้องนิวบ่
อืมฮึ ตัดเก็บ เพื่อนพึ่งสิเก็บได้กับบ่หอดต่อเพื่อน
มันสิกินเบิดก่อน
หาคุ้ยกับโจ๊กใส่น้ำ
เออว่าแกเอาไปกินกลางทางบ๊อบขาวเสาฮะ ลายอันนี้บางนี่ อยากเอาไปแบ่งทานผู้ส้มเด้เนาะบ๊อบคนละเด็กคนละหน่อยเนาะให้ให้ทานผู้ส้มได้ซีบมารสชาติมันสิเป็นจังได มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวบ้านปีใหม่ยามนี้สิพามากินบักเล็บแมว <laughs> สิพามากินบักเล็บแมวบ่กินอย่างอื่นสิบ่ว่าดอกเอาบักเล็บแมวให้กิน บ่มาเบิ่งไหม
อืม เอามา ปะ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 อีปี
ได้เนาะ หาออกมาเบิ่งค่ะ
ไปดิ อืม
บ่ได้ไปบ่ได้มาดอกกินบักเล็บแมวอยู่นี่แหละ
แม่มักแม่มักแม่ฆ่าคอตาย
<laughs> เกินไป
เอาเข้าหุบใส่หุบใส่
ลายอันนี้อันโน้นเนาะบ๊อบเนาะ ออกมาอ่างทำผู้ส้มเบิ่งค่ะ
ปะปะปะ
เดี๋ยวกันเด้อ หนึ่งสองสาม งามเนาะ <laughs> เพราะว่าบอกได้แม่เขาบ่ได้บอกคน
งะวันนี้ ว้า กูก็ง่าคือกันแบบ
ลายได้อันนี้เนาะบ๊อบเนาะงานน่ะก็ลายคือกันนะบ๊อบข้างหน้าเข้าไปอีกหน่อยหนึง
บ่
เออ ไปฮักเอาผู้ดังงานน่ะก็ไปนำหาควายเฮาปะ
ไป
ติงแห้งก็บ่ได้เนาะบ๊อบหมากมันสิคู่บ่เพ้นนะบ่ข้างนะเดี๋ยวไปเบิ่งไหม
เออคือมาได้แต่
ข้างนั้นก็ลาย ผู้ อยู่ข้างในอีกผู้แม่นเบิดเนาะพ่อพี่น้องฝุ่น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 
อ้อมเฮาอยู่ไหวเนาะ
พี่พี่พี่อ้อมเฮาไว้เฮาแบบกระบูน้ำเข้ามากับหมากนี่แม่มีน้ำใช่ค่ะบ่ เอาเอาปีนขึ้นมาทางนี้อ่า งามเนาะบ๊อบเนาะ
อืม ไป
เอาเก็บไปขายแบบ
ไปได้เนาะสิซื้อ
<laughs> มีอยู่แล้วคนซื้อ
กูอยากขั้นเฮาแบบมันนะเขาก็สิซื้อเนาะ ขายไปเหมือนบ่เป็น ไป
เฮาสิขามไปฝากนะเนาะพ่อพี่น้อง ขามบังพี่ภาษาเนาะบ๊อบ คะแนนแต่มีห้องเนาะอยู่ มีตอนติหมองนี้เป็นตอนได้นี่ ตอนเขาจะ เป็นตอนเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง ข้างหน้าตอน เป็นน้ำเป็นบังพี่ภาษาเนาะแทน
ดูเขาไปจะใส่ ก็สิกลับไปหาขวดเบิ่งเนาะ
อืมอันสิขามไปหาขวดเบื้องนะ
ถ้าบ่เห็นเฮาก็สิมาอะไรพี่น้องเนาะ
ถ้าบ่เห็นก็สิได้เลาะไปเบื้องป้งนั่นได้ว่า
เมื่อยเพลียอะไร เฮาสิเมื่อทางนั้นเลยเนาะ เราคนดูที่ไหน
เป็นตอน
เขาก็โดน
หมุนสามร้อยหกสิบองศาให้ท่านผู้ชม <laughs> ให้ท่านผู้ชมไล่ตา
เอาไปทางไหนดิ
หน้าแทรกบ่นี่ว่า หน้าปังเขาจะเนาะบ่ไปบ๊อบย่างไปนี่ได้โดดอะ
มาทาง
เพิ่นกำลังหว่าน
บ้านหาจำนี้ได้พอดี
หน้าหน้าไผได้งามอันนี้เนาะบ๊อบเนาะ
หวานคำบอน
น้ำมันคำบอลบ่
เฮ็ดได้ก็ปีกายอยู่เด้
งามขนาดกำลังเกิด
ตั้งไหนใบหนึ่งสองใบเนาะ
อืม กำลังได้สองใบสามใบ ต้นเขา
ใบสองใบ ไม่ตีงูอ่ะตีบ่
อืม ให้ฟังเสียงนกบางอย่างนกมันฮ้อง ได้ยินบ่ จักนกอิหยัง ถิ่มเนาะบ๊อบเนาะ ค่ะแน่ ตอนนี้เราก็ย่างมา จักสิว่าจักกิโลนะเนาะบ๊อบ
ง่ายเจออีก
ย่างแต่เช้าจนสวยเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ทันได้เห็นวี่แววของควายปีใหม่เมื่ออันเด้คันบ่เห็นอันดี
เดี๋ยวหกโมงเนาะ เมื่อยย่างเนาะ
อื้อเมื่อยอ่ะ
ว่าเฮามันจะมันเป็นสไตล์แบบว่ามันหาตัวเนี่ยที่พวกเฮา
มันหาตัวยาก
เขาให้หาตัวเนี่ย เขาให้พวกเฮานะ
ไผ
แต่ว่าพวกคนอื่นนะก็เห็นนะ
เขาบอกว่าเราหาตัวยาก
มีแต่เอาไปให้อ่ะ
บ่พอแต่ฝูงงัวว่า
งูเอาเวลา
งัวหลายอยู่ดอกงัว งัวน้อยหั้นมีแต่ตัวเป็นตาฮักหั้นเดะ
โทรศัพท์กี่เนาะ
เออตัวส่ำบักบักกี้มีแต่ตัวน้อยๆแน่ๆตาฮักอันนี้
ตะกี้เอิ้นกล้วยฮะแต่ว่า เอาซื้อซื้อ
มีแต่ตัวเป็นตาฮักเบิ่งแหน่ติแบบตัวน้อยๆแน่ๆงัวหั้นนะ
เอาแดน
แงแงแง แงอุ้ย มีแต่ตัวตะปุตะปิ ตะมุตะมีอันนี้งัว งัวไผคือหลายแท้ แว่ แว่ ขย้อนบ่ทันได้เข้าใกล้ไปบ่ได้บ่ป๊าดโธ่งัวผู้ใดเดะ หลายอันนี้บ่ เป็น เป็นเท่าไหร่เป็นร้อยเป็นสองร้อยพู้นว่าจ้ะ รู้สึกก็มาหาปองงัวบัดนี้ ป๊าดบ๊อบหลายอันนี้ ส่ำมาถ่ายสารคดีงัวบ๊อบหลายขนาด สิได้แต่เข้าใกล้บ่ได้เนาะพ่อพี่น้อง ไปแล้ว จ้ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะพ่อพี่น้อง
กล้วยก็บ่เห็น
ควายก็บ่เห็นไสว่าเอานำมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่
เฮาก็หาหน่อไม้มาแคมทางเนาะพี่น้องเนาะ
หาหน่อไม้เนาะเออ
พอแกงเนาะ
เราย่างจักกิโลบ่บอกท่านผู้ชมเบิ่ง
จ้าสี่หาบ่เด้อจ้า
โอ้ยสิหาหยังเราย่างตั้งแต่เช้าๆจนแบบว่าตอนนี้มันก็ ตอนนี้ก็สิประมาณจักโมงอะย่างตั้งแต่เช้าจนสวยจนนั้นจนฮอดนี่
ประมาณเก้าโมงครึ่งเด้อ
เฮาเลาะไปยังแบบน้องปลาสกลางแล้วก็พี่ภาษาบางกอกบางค่าเบียนมาปง
ปิดประสา แล้วก็ดง
เออเดี๋ยวก็เทิงลงเดี๋ยวก็เบียนมาปง
หาหกบ่อนเนาะ
แม่นเนาะพ่อพี่น้อง
มันก็ไกลใช้เวลาโดน
ข้าวยังบ่ทันได้กินเนาะบ่เนาะ เฮาย่างแบบโอ้เบื่ออันนี้จักสิว่า จักสิว่าจักเป็นเท่าไรลักเนาะบอบเนาะ
อืม
แบบหลายอันดีเนาะพ่อพี่น้อง
ได้ กูก็งามแต่ปีว่าดีนี่กูงามงามในในในกล่อง <laughs> เอ้า
เนาะพ่อพี่น้องแล้วก็อ่าเดี๋ยวว่าปีก็ปีใหม่สิไปกินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิไปหาใหม่เนาะบอบเนาะเมื่อยตอนนี้
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย